ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Viewfinder The Bucket List เที่ยวพิชิตลิสต์ในฝัน สัปดาห์นี้ครับ เราจะพาคุณผู้ชมหลีกหนีความวุ่นวาย และไปผ่อนคลายกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
Viewfinder The Bucket List เที่ยวพิชิต list ในฝันในทริปนี้ครับ ผมเดินทางลงมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ บินตรงมาฮะด้วยสายการบินแอร์เอเชียจากดอนเมืองมาที่สุราษฎร์นะครับ เทปนี้เนี่ยเป็น list ในฝันของแขกรับเชิญของผมครับ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะให้ผมเนี่ยพาไปปลีกวิเวกฮะตัดขาดจากความวุ่นวายจากการทำงาน อยากไปสัมผัสธรรมชาติเต็มๆ slow life สุดๆ ไปเลย ผมเลยนัดเข้ามาที่นี่ฮะ ที่เขื่อนรัชประภาของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับ ที่นั่นเนี่ยนะฮะนอกจากจะเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าสำคัญของภาคใต้แล้ว ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปพบกับแขกรับเชิญของเรากันก่อนดีกว่าครับ
จากสนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับ เราใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ก็มาถึงยังร้านกาแฟ ชาราธารา ที่ตั้งอยู่ในเขื่อนรัชประภา ภายใต้การดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกันแล้วล่ะครับ
ไปผลิต
ไม่เป๊กผลิตแล้วเหรอเป๊กเปรมนัสครับผมใช่ครับพี่ลิสสวัสดีครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเพลงเป็นมานะ เฮ้ยจำได้จำได้จำได้ที่ร้องเพลงแล้วหน้าเอียงอย่างนี้ป่ะ
เอียสี่ห้าองศาขึ้นไปแล้วกระชากเสื้อพอแล้วอย่าเอาความหลังเรามาล้อเล่นเลย
โอ้โห เป็นไงฮะเดินทางมาถึงกี่โมงเนี่ย
ตอนนี้อ่ะ
รอนานยัง
ว่าไม่นานพี่ตอนนี้มาไม่รู้จะกี่โมงต่อกี่โมงก็แล้วแต่แต่รู้สึกว่า
เหรอ ได้ไลน์น้องเขาหรือยัง
วิวมันดีมาก นี่ไง
อ่า
อุตส่าห์หนีเมียมาเราก็เนี่ยนะมาตอนจังหวะเวลากำลังพอดีสั่งกาแฟเฉย
สั่งเผื่อพี่แล้วนะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรารอเครื่องดื่มแล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยกันสักหน่อยดีกว่านะ อืม
โอ้โห
เป็นไง น้ำมันใสมากเนี่ย
พาโนรามาแล้วคือแบ่งชั้นสีเลยนี่คืออย่างทะเลเลยนะแต่นี่ไม่ใช่ทะเลใช่ไหมหรือน้ำกร่อย
เออ ใช่ ไม่ใช่นี่เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำคือเขาทำเขื่อนกั้นไว้ไงเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเที่ยวกันด้วย
น้ำจืด โอ้โห
ไร้สัญญาณเลยเพราะว่าเข้าไปในเขื่อนบริเวณด้านในที่แพ้เราเนี่ยมันจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เราจะอยู่ด้วยกันจะนั่งคุยกัน
ทำไม เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้พี่ไม่ได้บอกผมก่อนนะ
อ้าว
จริงปะเนี่ย
ดีดิไม่ต้องคุยกับเมียวันหนึ่ง
ที่เมื่อกี้พี่พี่รีบรายงานลูกรายงานเมียนั่นคือพี่รู้ว่ากำลังจะตัดถูกตัดสัญญาเนี่ย
ถูกต้อง
ไอ้บ้า ปล่อยเกาะอย่างเงี้ยเหรอ
เออพาไปติดอ่างเลยเนี่ยอ่างเก็บน้ำ
พาได้อ๋อพาไปติดอ่างเก็บนะ
<laughs> ใช่
พูดแล้วก็คันเอ้ยพูดแล้วก็อยากไป
ไปไปไป เอาละครับ เดี๋ยวเราขึ้นเรือฮะ เป็นเรือหางยาวแบบนี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวเราจะวนเข้าไปข้างในผ่านช่องเขาเข้าไปข้างในครับ ใช้เวลาประมาณแบบชั่วโมงกว่าๆครับ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยครับ ไม่ว่าเราจะว่ายน้ำเก่งแค่ไหนก็ต้องใส่ไว้ก่อนนะครับผม แต่ถึงจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ โดยที่ไม่คาดฝันเนี่ยผมก็สบายใจหายห่วงครับ เพราะว่าประกันภัยการเดินทาง Toon Protect แผนไปกลับนั้นไม่ได้คุ้มครองระหว่างการเดินทางบนเครื่องบินเท่านั้นนะครับ แต่จะดูแลคุณตลอดทั้งทริปตั้งแต่เช็คอินจนถึงเดินทางกลับอย่างสวัสดิภาพครับ ซึ่งการทำประกันภัยการเดินทางเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับมันไม่ยากอย่างที่คิดครับ เพียงแค่คลิกเดียวกดไปเลยฮะตอนซื้อตั๋วครับ แค่นี้เนี่ยก็คุ้มครองตลอดทริปครับ พร้อมลุยแล้วครับ ออกเดินทางดีกว่า
ดูเหมือนว่าฝนฟ้าจะต้อนรับเราอย่างเต็มที่กันเลยนะครับ แบบนี้แหละครับที่เรียกกันว่าการท่องเที่ยวใกล้ชิดธรรมชาติอย่างแท้จริง
เตรียมพร้อมนี่เสื้อเหลืองกันฝน ไป
คนพร้อมสองพันสิบเก้า
บอกให้เตรียมชุดกันฝนมาไม่มีใครเตรียมเลย
โอ้โหตัดขาดจากโลกภายนอกไม่ตัดฝนออกไปก่อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย พอฝนตกเสร็จปุ๊บหมอกก็จะขึ้นแต่นั้นจุดที่แบบถ่ายรูปสวยคือหมอกขึ้นไง
นี่ไง นั่นน่ะเริ่มขึ้นแล้วเห็นไหม
เนี่ยนะ นะ
หมอกขึ้นหมอกขึ้น
หมอกมันจะขึ้น
เขาบอกว่าตรงหมอกขึ้นตอนนี้
เออ
กระทิงอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราต้องรีบซัดเรือเข้าไปประมาณห้าโมงเย็น
จริงเหรอ จะเจอหรือเปล่า
ห้าโมงเย็นไปดูกระทิง
จากท่าเรือนะครับเราใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีครับก็มาถึงยังแพห้าร้อยไร่ที่พักอันโด่งดังของเขื่อนเชี่ยวหลานกันแล้วล่ะครับ
เป็นยังไง
โอ้พอแล้วสัญญาณผมไม่ต้องการแล้วขอแค่ภาพที่มันเป็นความทรงจำดีกว่า
สัญญาณโทรศัพท์เราไม่ต้องการเรามาแบบนี้เราต้องการสัญญาณธรรมชาติ
เฮ้ยจริงว่ะพี่ลิ เฮ้ยมัน ไม่เคยมาก่อนนะ
คือเจ้าของเนี่ยตาเบิ้ลเนี่ยตาเบิ้ลมีหนวดเนี่ยตาเบิ้ลเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยโหเจ้าของ
ทำแมสคอตตัวเองด้วยเนี่ย
ช่างมันหน้ามันโหนกเอาตัวเองเป็น symbolic กันเนี่ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นรู้จักกันนี่เลยแซวกันได้ใช่ไหมเลยแซวกันได้
ตาเบิ้ลเนี่ยคือคือเขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์เขาเริ่มจากการเป็นไกด์นะแล้วเขาก็ได้มาทำที่นี่แล้วเขาก็เหมือนไปเที่ยวมาหลายๆที่
อืม เออ เออ
แล้วก็เอาเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมาใส่ในรีสอร์ทของเขาคือมันจะค่อนข้างที่จะดูสะอาดนะแล้วก็มีมาตรฐานแล้วเขารู้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยต้องการอะไรแพเพอเขาก็ดูสวยงามเห็นไหม
อืม อืม นี่ก็มีเรือคายักกันมานะ
เออเราเข้าไปที่ห้องของเราก่อนเปลี่ยนชุดให้พร้อมกับการไปลุยเพราะวันนี้ผมจะพาคุณเนี่ยไปเห็นกระทิงแบบใกล้ๆเป็น
ฮะ อ่ะแล้วจะรอดูเห็นพูดตั้งแต่โอ้โหต้นรายการแล้วมาแน่นอนเจอกระทิงแน่นอนกระเทยไม่มีหรอกอ่ะเดี๋ยวคอยดูขอให้เจอไม่เจอหรอก
อ่า นะ เจอป่ะเอาไงพนันกันดีกว่า
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้พนันขนาดนี้ได้เลยผมว่าเจอ
อ้าวคุณแย่งผมพันหนึ่งเหรอ
พันหนึ่ง อ่ะพี่บอกไม่เจอใช่ไหม
พี่พี่ว่า
พี่บอกไม่เจอหรอก
เอ๊ะมึงมึงมาแย่งคำตอบกูไปอ่ะ
เมื่อกี้ตาเบิ้ลบอกช่วงนี้กระทิงออกบ่อย
ดีกว่าเราไปดูกระทิงกัน
เมื่อฝนฟ้าสงบลงก็ได้เวลาล่องเรือไปชมสัตว์ป่ากันแล้วล่ะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้คุณภูริกับคุณเป๊กนั้นจะโชคดีได้เห็นฝูงกระทิงกันหรือเปล่า
ขณะนี้เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีตั้งแต่เราเริ่มออกเดินทางมาแล้ว
โอ้โห เป็นเจ้ากฎเจ้าเกณฑ์
ยังไม่มี
ตั้งเองมากเลยพูดมาก
เนี่ยเอา ออกมา สี่สิบห้า นาทีแล้ว
เพิ่งยี่สิบนาทีเองพี่จะปั้นเวลาได้ไง
โอ้โห นาฬิกาคุณไม่เดินไม่ตรง
โอ้โห
นาฬิกาผมระดับการมินเนี่ยล็อกกับ จี พี เอส บนฟ้า เวลามันตรง
แล้วแต่คุณคือเจ้าของรายการแล้วแต่
อีกครึ่งชั่วโมงไหม
โอเคครึ่งชั่วโมงแล้ว
อ่ะจะจับเวลา
จับเวลา
ถ้าครึ่งชั่วโมงนะ อ่ะเริ่มปึ๊บ
โอเค
ครึ่งชั่วโมงถ้าไม่เจอกระทิง พันหนึ่งนะ
แหมไม่เจอทิ้งแต่มาทิ้งกลางอ่าวจะเจอไหมล่ะถ้าไปเจอแบบทิ้งไว้ใกล้ๆพอลุ้นอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้วเนี่ยสี่สิบวินาที มาแล้วเนี่ยยังไม่ถึงนาทีเลย
ได้พันหนึ่งแล้วเห็นปะ
เบาครับเบาครับตอนนี้โอกาสที่เราได้เจอกระทิงใกล้ๆอย่างนี้มันเป็นเรื่องยากมากนะฮะ
จุดที่เราพบกระทิงนี้นะครับ เรียกว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสง ภายใต้ป่าต้นน้ำของอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภาครับ ที่ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากๆครับ ซึ่งกระทิงเหล่านี้นะครับ มันจะออกมาเล็มหญ้าในช่วงเย็นเวลาประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็น ถือว่าวันนี้ภารกิจแรกในการตามล่าหากระทิงแห่งเขื่อนเชี่ยวหลานนั้นสำเร็จไปอย่างน่าประทับใจนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วครับ ได้เวลาที่เราจะต้องกลับไปพักกันที่แพห้าร้อยไร่กันแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่เบิ้ลครับเจ้าของแพห้าร้อยไร่
สวัสดีครับพี่เบิร์ด
มาเจอพี่เบิ้ลกี่ทีนี่เหมือนเดิมตลอด
อืม
คือแกจะมีความรู้แล้วก็จะพูดให้เราได้ผูกพันกับสถานที่แห่งนี้มาก
เพราะว่าแกคือไกด์มาก่อนนี่คือตำนานมาก
ๆใช่
ไกด์แล้วสุดท้ายก็เป็นเจ้าของพื้นที่ขนาดนี้ทำได้ไงนะพี่ฮะ
เออ
ไม่ได้รู้ว่าจะได้ครับ แต่ว่าทำให้ดีที่สุด
ทำมาเรื่อยๆ เอออันนี้คือ
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆอันนี้
ไม่แต่ผมประทับใจอย่างพี่เบิ้ลคือผมมาทุกครั้งนะผมก็จะเจอสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติที่มันยังสมบูรณ์แบบเนี้ย สวยงามเหมือนเดิมทุกครั้ง
ผมว่าความร่วมมือทุกภาคส่วนนะ
อืม
ฮะ
แล้วก็ภายใต้ต้องยกเครดิตให้ของหน่วยงานของกรมอุทยานด้วย
อืม
ครับ
ทั้งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทั้งอุทยานและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแต่ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือผู้ประกอบการในชุมชน
อืม
อ่า
มีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นจากเมื่อก่อนมีคนล่าสัตว์
ครับ ครับ
นะครับไม่ไม่น้อยเลยปัจจุบันเนี่ยลูกหลานมาทำงานในเชิงอนุรักษ์เชิงบริการท่องเที่ยว
ครับ
แล้วก็พูดคุยกันรวมถึงคนเหล่านั้นเนี่ยตระหนักตอนนี้ปัญหาการล่าสัตว์ผมว่าถ้าจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือไม่น่าเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หมายถึงว่าทุกคนเขารู้แล้วว่าสัตว์ป่าเนี่ยนำนำเงินให้กับชุมชนได้
อืม
ใช่
มากกว่าการที่เขามาล่าเพื่อเอาไปกินแล้วไปขายเนื้อ
ใช่ และเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์คุณค่าของธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
อืม อืมเรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ใช่ครับ
อืม
นะพัฒนาทางความคิดด้วยแล้วก็จิตวิญญาณของการอนุรักษ์
ใช่ครับ
ให้เขาได้มีอยู่ในหัวใจเขาไงรวมไปถึงกฟผจริงๆแล้วเขาก็ให้ความรู้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ของเขาอยู่แล้วเขาก็จะมีหน่วยงานที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
การไฟฟ้านี่ก็มีโครงการต่างๆเยอะเลยใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ให้ความรู้กับชุมชนต่างๆในการพัฒนาบริเวณรอบด้านเนี่ยให้อยู่ร่วมกับโรงไฟฟ้าอย่างยั่งยืน
เหมือนพัฒนาชุมชนก็มีกิจกรรมต่างๆมาร่วมกับ
ถูกต้องถูกต้อง
ก็มีอยู่
ชุมชนตลอด
โอ้วันนี้สุดยอดเลยได้กินกุ้งอร่อยอร่อยอาหารดีๆนะ
อืม ครับ
และได้มาฟังไอดอลของผมด้วยนะที่เป็นผู้ประกอบการต้นแบบเลยนะแบบนี้
โอ้โหสุดยอด
ในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพัฒนาชุมชนให้อยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนในเรื่องธุรกิจท่องเที่ยวแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผมจะพาคุณเป๊กเนี่ยไปดูชุมชนต้นแบบเหมือนกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อือฮึ
ที่เกี่ยวเนื่องกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาคุณไปดูเลย
บรรยากาศยามเช้าที่แพห้าร้อยไร่นั้นก็เต็มไปด้วยความสงบและก็สวยงาม มีหมอกจางๆ และก็ลมเย็นๆครับทำให้เรานั้นรู้สึกผ่อนคลายมากๆ เช้านี้คุณภูริกับคุณเป๊กเลยขอใช้ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ ออกมาสูดอากาศดีๆ ชาร์จแบตกันให้เต็มที่ครับ
โอ้ลำบากสุดเฮ้ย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 ไปไว้ไม่เอาไว้ จะล่มไหมไม่ล่มนะ เอากันนะ เสมอ
โอ้โหบรรยากาศมันใช่เลยนะครับคุณเป๊กเป็นไงฮะผมพาคุณมาสวรรค์ชัด
มันชิลสุดๆบอกแล้วว่าคือที่นี่สงบ
ๆเออ ครับ
ก็เลยทำให้เราสลบแล้วเราก็ตื่นมาเจอสวรรค์นี่
โอ้โห
จริงๆแบบที่พี่บอกพอตื่นมาเนี่ยโอ้โห แม้พระอาทิตย์แบบยังไม่ได้เห็นชัดๆนะแต่เมฆหมอก่ปกคลุมก็เป็นวันฝนตกที่
ใช
ชิวๆนิ่มๆดี
ทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วการที่เราไม่มีสัญญาณโทรศัพท์หนึ่งวันเนี่ยแล้วเราได้มาอยู่กับสัญญาณธรรมชาติที่มันแบบบริสุทธิ์แบบนี้มันก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันโอเคนะมันก็ไม่ต้องมายึดติดอยู่กับโทรศัพท์ไม่ต้องมานั่งก้มหน้าก้มตาเครียดอยู่กับเรื่องงานก็ปล่อยใจอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ได้
จริงครับ มาครั้งนี้ผมถือว่าคุ้มมาก ฉะนั้นก็ยังไม่ได้หมดแค่นี้เพราะได้ได้วิชาจากอาจารย์เบิ้ลไปก็เยอะมากแล้ว
ใช่ เออ
ยังมีอีก
ยังมีอีกก่อนกลับบ้านแวะไปดูเอาความรู้กลับบ้านไปเนี่ยถือว่าเป็นสองวันที่คุ้มค่ามาก
ก็มาเลยครับ
ไปดิครับ
เราล่องเรือออกจากแพห้าร้อยไร่มาถึงยังฝั่งแล้วก็มุ่งหน้าสู่แหล่งเรียนรู้ที่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันต่อเลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับผู้ใหญ่สวัส
ับ
ะ
ดีครับ
ผู้ใหญ่ฮะที่นี่เขารับซื้อขยะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผมฝากขยะไว้ตัวหนึ่งได้ไหมฮะ
ใช่ครับ ผมเป็นขยะสังคมให้
ช่วยเอาไปจัดเอา
โอ้จะให้เคิร์ฟไปไหนเนี่ยเราเล่นนะครับ
<laughs>
ไม่หมายถึงว่ายังไงครับหมู่หมู่บ้านของเรานี่คือมี
ได้ครับ
คือ
การแยกขยะอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ให้ชาวบ้านแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ก็คือการจัดการขยะในรูปแบบของนาสารโมเดล
ชุมชนในครัวเรือนทุกบ้านที่เนี่ยก็คือจะมีการแยกขยะตามที่เรา
แยกขยะ ค่ะ
วางแผนไว้
ใช่ค่ะ
อือ
อ๋อ
อยากจะรู้ว่าใครเป็นคนเริ่มคิดครับสำหรับนาสารโมเดล
โครงการนี้
คือมีหลาย ๆ หน่วยงานที่เขามารวมตัวกัน
ครับ
ครับ
นะคะ มีกปภ.และก็สาธารณสุขคิดออกมาเป็นในรูปแบบของการคัดแยกขยะ เป้าหมายก็คือตำบลละหนึ่งหมู่บ้าน
อือฮึ
ครับประโยชน์ที่เราได้รับจากการที่เราแยกขยะแล้วเนี่ยมันเห็นผลชัดเจนมันคืออะไรบ้างครับ
ค่ะ
อืม
สะอาดหนึ่งแล้วก็เป็นแหล่งศึกษาดูงานที่
อ่า ครับ
ครับ
เนี่ยค่ะ พวกโรคติดต่ออะไรก็น้อยลง เพราะว่ามันมาจากยุงที่ว่าวางไข่
อือฮึ เป็นยังไงขั้นตอน
เราอยากไปดูไปดูบ้านตัวอย่างดีกว่าผู้ใหญ่
เออ
ได้
เนาะ
มีบ้านตัวอย่างให้เราดูใช่ไหมอ่าไปดูกันครับ
ได้ค่ะมีค่ะ แต่ละครัวเรือนทำง่ายๆ
ครับ
คือเอาภาชนะอะไรก็ได้ให้ขยะได้ออกจากกัน
อ๋อก็คือแยกขยะออกมา
ขยะแต่ละชนิดต้องออกจากกันค่ะ
อ
ถ้าไม่ออกจากกันมันกำจัดยาก
ื ม ครับ
นะคะ คือเมื่อก่อนไม่มีความรู้ก็จะเอาขยะทุกชนิดเนี่ยใส่ถังเดียวแล้วก็ไปทิ้ง
ครับ อ่า
แล้วก็บางบางบ้านก็เผาไฟ
เผาเนี่ยแหละปัญ่หาของผมที่เกิดขึ้นกับ
ใช ใช่
ใช่
ทุกภาคเลย
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
คือคุณเอาขยะไปเผา
ใช่ แต่ละชนิดคือรวมกันแล้วก็เอาไปเผาค่ะ
เป็นมลภาวะทางอากาศที่โอ้โหร้ายแรงมาก
ใช่ อากาศเป็นพิษ
คือจะไม่เน้นการเผาขยะเพราะว่ามันเกิดมลพิษด้วยถูกไหมฮะ
ไม่เน้นการเผา ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
โอ้นี่ดีมากเลยอะ
ก็เลยต้อง แยกตั้งแต่ต้นทางแบบนี้
แยกตั้งแต่ต้นทาง
ครับ แล้วพอแยกเสร็จแล้วไปเจอที่คณะกรรมการเรารับซื้อแล้วเราเอาไปไหนต่อครับ
อืม อืม
โรงงานมารับเลยค่ะ
อ๋อมีโรงงานมารับถึง
อืม
วันที่สิบ
ที่
ถ้าเอาไปแล้วก็ไปขายแล้วก็ได้เงินกลับบ้าน คนห้าบาทสิบบาทเขาคงจะไม่ถือขยะไป
อ่า
แต่คือมีแรงจูงใจว่าเขาได้ของใช้กลับมา
อ่า
มันมีแรงจูงใจมากกว่า คนนี้ก็หยิบไปทุกคน
ป้ามนทำอย่างนี้แล้วดีไหมครับ ชอบชอบไหมฮะ
ดีจ้ะ ชอบค่ะ
เหรอครับ
ชอบอ่ะแล้ว
ที่ดีๆแล้วป้ามนเห็นว่ามันดียังไงครับเห็นชัด
อืม
ดียังไงอ่ะสะอาดไปทุกอย่าง
ๆอ่า
แบบว่าเราได้คัดแยกขยะทำไว้มันก็ดู
สะอาดบ้านเราด้วย
สวยงามสะอาดบ้านก็สะอาด
อืม
เพื่อนบ้านก็สะอาดชุมชนก็สะอาดด้วยอ่
ตามเพื่อนบ้านใช่
สะอาดสะอาดกันทุกหมู่บ้าน
า ตอนนี้พอมีการจัดการแบบนี้เนี่ยมันก็เกิดความสวยงามด้วยสุขลักษณะ
อืม
ใช่ค่ะ
ที่ดีของหมู่บ้านก็มา
ใช่
ใช่
อ่
แล้ว
เพราะ
า
ก็ได้
เรานั่งรถมาตลอดทางเนี่ยโอ้โหบ้านเมืองสะอาดมากเลยนะ
ได้ผักปลอดภัยด้วย
สวยงามสวยงามครับสวยงาม
ชุมชนสะอาดมากตรงเนี้ย
ค่ะ
นี่คือ
เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้
ผลผลิตจากไอ้ของที่เรากินเหลือๆเนี่ยแล้วมาหมักไว้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
สายชีววิถีเนี่ยนะโผล่ออกมาเยอะขนาดนี้เหรอ
ดู ใช่ค่ะ
ฮะ
จากชุมชนบ้านวังใหญ่อำเภอบ้านนาสารนะครับ เราใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาที เพื่อไปยังอำเภอพุนพินครับ อีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้แบบชีววิถี ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งผลิตไฟฟ้าเก่าของภาคใต้
โอ้ยไหนไหนไหนจะพาไปชุมชนที่มีผักเนี่ยตอนนี้ชุมชนมีผักเมื่อไหร่อย่าผักกันนี่ไงโอ้โหทางเดินเข้ามาลำบากเหลือเกิน
นาย นาย โอ้ชุมชนเนี่ยเขาเรียกว่าชุมชนบางท่าข้ามนะ
อ่า
เขาปลูกผักนะครับผักอินทรีย์เนี่ย
อืม
ส่ง
<laughs> อย่าผลักกันอย่าผลักกัน
ผัก ผักอินทรีย์เนี่ยส่งโลตัส
เออ
วันละสองตัน
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นเล่นไป
ทำไม่ได้นี่มันมีกี่ไร่เนี่ยโอ้โห
อยู่ข้างในครับเราไปหาจานกันดีกว่า ตรงนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
เป็นพริกครับผม
พริก
พริกไอ้เมื่อกี้ที่พี่แอบเด็ดกินไง
เออใช่
อ่า
ผมแอบกินไปแล้ว
<laughs> เผ็ดไหมล่ะเผ็ดดิ
ใช้ได้อยู่เลยฮะ
ครับ
คือสวนพริกนี่มันดูใหญ่มากเลยนะแล้ววิธีการจัดการเนี่ยผมอยากรู้ว่าเมื่อเราต้องส่งให้กับลูกค้าที่เขามีถือว่าเขามีโควต้ามาเอาเนี่ยเขาต้องการวันละห้าร้อยกิโลพี่ไปจัดสรรยังไงครับ
อืม
เราจะรับแผนการผลิต แล้วก็แบ่งให้เกษตรกรรับไป
อ๋อโอเคไม่ใช่แค่ของคุณกับของ
ครับ
ไม่ใช่
พี่ก็กระจายไปเป็นเหมือนกลุ่มสหกรณ์ประมาณ
อ่า กระจายกัน
อ๋
นั้น
ประมาณนั้น แต่เราจดเป็นรูปของวิสาหกิจชุมชน
อ รถวิสาหกิจชุมชน
อ๋อวิสาหกิจชุมชน
แล้วก็มา
แล้วองค์ความรู้ต่างๆที่ว่าจะต้องดูแลอย่างนี้เพื่อให้ได้ผลผลิตภายในกี่วันอะไรพวกนี้เราได้ความรู้พวกนี้มาจากไหนครับพี่
เอ่อ ส่วนหลัก ๆ ก็ได้จากทางไฟฟ้า
อ๋
อ๋อทางกฟ
อ่าชีววิถี
อกฟผก็มา
ผ
ครับผมอ่าครับ
ช่วย
อืม
ครับก็มาบอกว่าโอเคต้นนี้ปลูกแล้วมันจะได้ผลผลิตเท่านี้เท่า
ก็ อืม
อา
นี้ภายในกี่วัน
ครับผม
ใช่ก็มาให้ความรู้
อ๋อ
ครับ
เนาะต้องขอบคุณทางกฟผเหมือนกันที่เขามาให้ความรู้แล้วก็เริ่มทำให้เราเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากขึ้นเพราะว่าเริ่มจากพี่คนแรกแต่พี่ก็เก่งเนาะ
ครับ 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 ครับ
ไอดอลเลย
เริ่มจากอันเล็กๆด้วยความตั้งใจของเกษตรกรก่อน
ครับ
แล้วก็เริ่มรวมกลุ่มกันอะไรเงี้ยแสดงว่าเฮ้ยผมว่าไปถามทางกฟผดีกว่า
ครับ ครับ
ว่าอยู่ดีเขามาให้ความรู้ได้ยังไงเริ่ม
เออ
เริ่มแบบโครงการชีววิถียังไง
เริ่มต้นเป็นยังไง ครับ จุดเริ่มต้นที่กฟผเนี่ยเอาเรื่องของชีววิถีเนี่ยเข้ามาให้กับชาวบ้านเนี่ยมันคืออะไรครับ
ตามเจตนาของกฟผนะครับนอกจากผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นภารกิจหลักแล้ว
ครับ
ครับ
ภารกิจรองคือดูแลสิ่งแวดล้อม
ครับ
และคุณภาพชีวิตของชุมชนรอบๆโรงไฟฟ้า
ครับ
ประกอบกับผมเองเป็นลูกชาวนาชาวสวนมาก่อนก่อน
อืม ในเกษตรกร
ครับ
ครับแล้วก็มีจิตอาสาที่จะช่วยเหลือชุมชนอยู่แล้ว
ครับ
ประกอบกับกฟผตั้งโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ครับ
เมื่อปี สี่สิบสาม นะครับ
ครับ
แล้วก็ดำเนินการในสี่เรื่อง หนึ่ง การเพาะปลูกไม่พึ่งพาสารเคมีสอง
อ่า
อืม
การเลี้ยงสัตว์น้ำ
ครับ
สาม เรื่องปศุสัตว์
อืม
ครับ
สี่ เรื่องสิ่งแวดล้อม
อ่า
ในสี่เรื่องนี้ใช้จุลินทรีย์ อี เอ็ม เป็นเครื่องมือ
อี เอ็ม
อี
อืม
อ่า
เอ็ม ไปช่วยย่อยปฏิกูลต่างๆ
ครับ ครับ
ช่วยย่อยอินทรีย์วัตถุในท้องถิ่นที่มีอยู่ให้กลายเป็นปุ๋ย
ครับอ่า
แล้วเอาปุ๋ยไปแทนสารเคมี
ก็คือเป็นองค์ความรู้ที่พี่สวัสดิ์เนี่ยทดลองเองแล้วว่ามัน work ครับ
ทดลองเองแต่ที่นี่ใกล้โรงไฟฟ้ามากที่สุด
อ๋อใกล้ๆนี่ควรจะต้องเอาโครงการนี้มาก่อนเลยล่ะ
ห่างโรงไฟฟ้าแค่หนึ่งกิโลเอง เอาก่อน ครับเมื่อปีห้าสิบ
แล้วเขาทำสำเร็จไหมฮะถ้าจากการวัดผลของพี่สวัสดิ์เองด้วยด้วยตัวเอง
คือคือ เขาก็มีองค์ความรู้ของเขาอยู่แล้ว
เขาทำอยู่แล้ว
ครับ
เขาทำมาตั้งชั่วอายุคนอยู่แล้วเขาทำเป็นรุ่นลูกแล้ว
ครับ ครับ
แต่ทีนี้เราเอาความรู้ที่เรามีอยู่มาบวกกับเขา
ครับ
เพื่อจะได้ต่อยอดครับพี่
อืม
ก็คือตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าเป็นศูนย์องค์ความรู้ในเรื่องของการเอาชีววิถีบวกกับวิถีดั้งเดิม
ได้กันข้ามนะครับ ศูนย์รวม ของคุณ
อืม
ของคนของคนที่เขาทำอยู่ตรงนี้แหละ
สมพลอ่า ครับ
อืม
เอาไปเผยแพร่ต่อเพราะว่าหนึ่งคือมันวัดผลได้ว่าเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
มีรายได้ที่มากขึ้นจากการขายผักที่เรียกว่าปลอดภัยนะ
ครับผักปลอดภัย
แล้วก็ที่สำคัญคือลดต้นทุนในการผลิตอันนี้สำคัญที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมน่าสนใจมาก
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ โอ้โหปิดทริปกันด้วยวิวสวยๆครับเป็กนี่แม่น้ำตาปีรู้จักไหม
โอ้โห
อ่าตรงนี้เนี่ยมันคือจุดชมวิวที่อยู่ใกล้ๆกับโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีของกฟผ.เขา
สุดยอด ใช่ครับผมใกล้ๆกันกับคลองยายเดือนแนๆแม่น้ำตาปีโอ้ยเอาไปฆ่าคนเดียวผมขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับ
นั่นแน่่เอ้ย อีกอย่างหนึ่งคือว่าที่เราได้เห็นเนี่ยคือได้เห็นเจตเจตนารมณ์ของกฟผ.นะ
อืมครับ
ที่ต้องการให้ชุมชนที่อยู่ใกล้ๆกับโรงไฟฟ้าของเขาเนี่ย
อือฮึ
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อือฮึ
แล้วก็อยู่ร่วมกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะฮะ
อือฮึ
นอกจากจะมีรายได้ที่ดีขึ้นแล้วสิ่งแวดล้อมรอบๆโรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็อุดมสมบูรณ์
อือฮึ
พัฒนาไปในแนวทางที่มันยั่งยืนด้วย
ใช่ก็ดูคุณสวัสดิ์นะฮะอยู่ดีเขามาจากใจอ่ะคือเคยเป็นเกษตรกรมาก่อนมาอยู่ในกฟผ.เสร็จก็อยากจะมาช่วยชุมชนเริ่มต้นก็เริ่มจากชุมชนรอบๆทางโรงไฟฟ้าไฟผลิตก่อนทางกฟผ.ก่อนทางเขื่อน
โอ้โห อ่า อ่า ครับ ใช่ ครับ
ก็รู้สึกว่าโอ้ยทุกอย่างมัน
ใช่
happy คืออยากจะเชิญชวนทุกคนเลยว่าลองมาท่องเที่ยวในเชิงชุมชนดู
ครับวันนี้ขอบคุณเป๊กนะที่มาแชร์เรื่องราวดีๆด้วยกันแล้วก็มาเอ่อลำบากลำบนสนุกสนานด้วยกัน
ยืน สมแล้วที่เป็น Viewfinder ขอบคุณจริงๆขอบคุณ
ครับ ครับ
Viewfinder เช่นกันนะผมผมไม่คิดว่ามันจะตรงทางตัวเองขนาดนี้ว่ามาเที่ยวแบบชุมชนด้วยมาเป็นแบบที่พักโฮมสเตย์ที่อะไรคล้ายๆกับเราที่เราทำที่เชียงใหม่กับแบรนด์ Feel Good ด้วย
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นมันตอบโจทย์ผมทุกอย่างยังไงก็ขอบคุณพี่ภูริเช่นกันครับ
ได้ ครับผมครับก็อย่าลืมไปเที่ยวแบรนด์นิวฟิลคูดนะฮะใครไปเชียงใหม่ก็แวะไปเที่ยวไปดูโครงการของ
ใช่ครับ
เป็กได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับต้องขอบคุณนะครับประกันภัยการเดินทางทูโมเทคจากแอร์เอเชียบินเที่ยวมั่นใจดูแลให้ตลอดทริปครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับสายการบินแอร์เอเชียครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เครื่องดื่มไวตามิลแค่บิดทุกที่ทุกเวลาครับ Toyota Live Alive สนับสนุนทุกแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตครับสุดท้ายครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแพห้าร้อยไร่ครับที่เขื่อนรัชประภาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับและขอบคุณกระทิงด้วยนะครับที่ทำให้ผมได้ หนึ่งพัน ครับมาครับมาจ่ายสดครับ
ไม่ไม่มี
จ่ายสดครับ